สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะวันนี้ยิ้มหวานนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูบ้านทาวน์โฮมในย่านบางเดื่อปทุมธานีค่ะกับโครงการพฤกษา 71 ค่ะซึ่งโครงการนะคะก็อยู่ใกล้นะคะกับโลตัสปทุมไทยวัสดุค่ะอยู่ใกล้นะคะกับโรงเรียนปทุมวิไลค่ะและโรงพยาบาลปทุมค่ะซึ่งโครงการน่าอยู่มากๆเลยนะคะมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ มีพื้นที่ส่วนกลาง สวนหย่อม และสนามเด็กเล่นนะคะ และเครื่องเล่นสำหรับเด็กค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าภายในตัวบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหนนะคะ ตามยิ้มมาดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะยิ้มก็มาอยู่ที่บ้านเลขที่ 71/60 เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ พื้นที่ 23.9 ตารางวาค่ะ เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ 1 คันค่ะ เดินผ่านจากตัวบ้านมานะคะ จะพบกับบริเวณห้องโถงค่ะ ซึ่งห้องนี้คุณผู้ชมก็ทำเป็นห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นได้นะคะ วางโซฟาตัวใหญ่พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ ชั้นวางทีวี หรือตู้โชว์ค่ะ และถัดมานะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะตั้งเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ค่ะ พร้อมกับบริเวณด้านนอก เป็นพื้นที่ต่อเติมนะคะ ทั้งหลังคาและพื้นด้านล่าง สามารถใช้เป็นครัวไทยหรือว่าพื้นที่ซักล้างได้ค่ะ และบริเวณชั้นล่างนะคะ จะมี 1 ห้องน้ำค่ะ มีฝักบัวสามารถอาบน้ำที่บริเวณชั้นล่างได้ พร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ ด้านบนจะเป็นยังไง ตามยิ้มมาดูเลยค่ะ สำหรับห้องแรกนะคะ เป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะตั้งเตียงนะคะขนาดใหญ่ 5 ฟุต 6 ฟุต พร้อมกับ Built-in Furniture ตามความชื่นชอบได้เลยค่ะ มีหน้าต่างนะคะ เปิดรับลมธรรมชาติ อากาศดีเลยทีเดียวค่ะ และอีก2ห้องนะคะมีขนาดใกล้เคียงกันค่ะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านคุณผู้ชมสามารถที่จะทำเป็นห้องพระห้องทำงานหรือห้องสำหรับน้องๆหนูๆก็ได้เช่นกันค่ะ บริเวณชั้น2ค่ะมี1ห้องน้ำไว้ใช้ร่วมกันนะคะพร้อมสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังโครงการบ้านพฤกษา 71 เริ่มต้นจากถนนสะพานนนทบุรีบางบัวทอง 345 ขับตรงไป 3.4 กิโลเมตร มุ่งหน้าไปยังแยกบางคูวัด แล้วเลี้ยวซ้ายไปยังถนน 307 ขับตรงไปประมาณ 2.6 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยไพร่ฟ้า ขับไปตามทางอีก 400 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางด้านขวามือ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะคะกับโครงการพฤกษา 71 บ้านสวยๆหลังนี้แล้วล่ะก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะทั้ง 2 ช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือจะเป็น YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะและเรายังมีบริการให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะนอกจากหลังนี้แล้วยังมีอีกหลายหลังเลยนะคะกับทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันยังไงอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแล้วขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีค่ะ